เฮ้ย ONAMO สุ่มกล้ามทองเจอกล้ามทองว่ะ เจอหนุ่มกล้ามทองว่ะ เราต้องล่าแล้วเราต้องล่าแล้ว น่าจะตึงไหวเนี่ยน่าจะตึง อันนี้อุ้ยปักธงเฮ้ย เฮ้ย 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 นี่ไงกล้ามทอง กล้ามทองดาว ดาวสาม มาดูดิร้องวงชุบหมดเลยดูดิ กลางวงหมดเลย ดาวกล้ามทองก็ดาวกล้ามทองดาว
กิลคูดาวอยู่
ดาว
Kill. Triple kill. Quadra kill.
ดาว
Team wipeout.
มาที่หลัง มาที่หลัง
Three.
นี่ไงอยู่ข้างล่างบ้าน ไม่ใช่ ดาว
Killing spree. Team wipeout.
เฮ้ย น้อง เอ็งมีหูมีตาป่าวะเพื่อน ฮะ ดาวได้หนุ่ม อะไรอ่ะ โอ้ยอย่างวะ ซื้อเข็มก่อนดีกว่าคนดู ซื้อเข็มก่อนดีกว่าวะผมต้องซื้อเข็มวะ มันมีตัว อุ้ย ล่อง
กิลคูดาวอยู่ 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 Killing spree. กิลคูดาวอยู่ Killing spree. กิลคูดาวอยู่
เต็มอ่ะ
Double kill.
โอ้โห หมดที่
Quadra kill.
เออ
Dominating.
หมดปะ
Unstoppable. Rampage. Killing spree.
มาเลยฝรั่ง หลังร้องโปรดิหลัง หลังโอจัดให้หลังหมดแมปไม่ได้หลัง
Team Wipeout.
หมด ดับดับ ไม่อีกแล้วมั้ย
Killing spree.
สองตัว
Skill cooldown อยู่ Skill cooldown อยู่
หนีเลยดิ หนีทำไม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 หลังร้องโป
Team Wipeout.
หลังร้องโป หลังร้องโป ว่าหลังกดแบบ หน้าตาเลยอ่ะ แบบ คือแบบข้องใจว่ะ ONAMO แบบ โหดขนาดนั้นเลยเหรอ ดูดิมันกดโกรธเลยอ่ะดูดิ มันอยู่อยู่เลยอ่ะแดบแดบ แดบแดบ แล้วไม่มาคุยกับเราเฉยอ่ะ ฝรั่งคุยกับเราด่ะ
Killing spree.
ละ ดาว
Killing spree.
ตอนนั้นน่าจะไปชุบเพื่อน จะดาววะ ดาววงเหรอวะ โอ้โหไม่ชุบอีกอะ <coughs>
Team Wipeout.
ขอระเบิด
Skill cooldown อยู่ Skill cooldown อยู่ Skill cooldown อยู่
รอดได้ไงวะ เหี้ย รอดได้ไงอ่ะโอ้ เดี๋ยวคนเดียวนะเพื่อน โอ้ยเฮียนี่นี่ว่ะที่มันดักกูอ่ะ แดงให้ดิน้องโดนแดงๆไปดิ อ้าว อะแดบแดบ
Team Wipeout.
อะแดบแดบอะแดบแดบ ชนะได้ไงวะ